มุมมองจากชาวพนมเปญถ้านับแค่เฉพาะทางภาคอีสานของไทยก็ยังพัฒนาแซงเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวและเวียดนามได้จริงหรือ เรื่องนี้นะครับมีการพูดถึงนะครับการพัฒนาในทางภาคอีสานของไทยโดยในความเห็นแรกๆครับบอกว่าที่นั่นนะพวกเขามีถนนสี่เลนเชื่อมทุกจังหวัดมีไฟฟ้าใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องมีเครื่องปั่นไฟไว้สำรองและก็มีโรงพยาบาลระดับมหาวิทยาลัยให้เข้าถึงได้ง่ายมากๆอย่างน้อยๆผู้คนที่อยู่ในทางภาคอีสานพวกเขาไม่ต้องเดินทางข้ามประเทศไปเพื่อรักษาตัวประสบการณ์แบบนั้นแทบจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่นั่นแต่ทุกวันนี้ผมยังเห็นว่าคนร่ำรวยมีกระตังในเวียดนามก็ยังต้องเดินทางข้ามไปยังประเทศอื่นๆอยู่เลยเพื่อไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานในแบบที่ตนเองไว้วางใจแต่สำหรับคนไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเต็มที่ก็แค่เข้าไปที่เมืองใหญ่ที่ใหญ่มากขึ้นคือหลายคนในกัมพูชานะมองว่ากรุงเทพคือทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศไทยคือศูนย์กลางการพัฒนาสูงสุดของประเทศไทยเมืองหลวงที่ใหญ่โตมีตึกระฟ้าระบบรถไฟฟ้าและก็โอกาสทางเศรษฐกิจทุกอย่างแต่ตอนที่ผมไปเยือนอุบลราชธานีรวมไปถึงนครราชสีมาสองเมืองที่ใหญ่สุดๆของประเทศไทยและดันอยู่ในภาคอีสานของไทยนี่แหละมีทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ถนนลาดยางที่เชื่อมโยงกันทั้งจังหวัดและในจะเที่ยวบินตรงที่สามารถไปยังกรุงเทพได้อย่างสะดวกในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแม้ว่ากัมพูชาจะพัฒนาเร็วตึกสูงของจีนผุดขึ้นในพนมเปญเหมือนดอกเห็ดมีห้างใหม่เพิ่มขึ้นมีถนนใหญ่ๆหลายสายที่สร้างจากเงินกู้ของจีนแต่หากมองอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้กระจุกอยู่ที่เมืองใหญ่แต่ที่ผมพูดมาน่ะเมืองใหญ่ของไทยทางภาคอีสานมีไปสองเมืองแล้วอันนี้คือเท่าที่ผมเคยไปมาซึ่งก็มีคนอื่นๆนะครับเข้ามาให้ความเห็นก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับในมุมของคนที่เห็นด้วยกับเจ้าของความเห็นนี้ก็บอกเช่นกันนะครับว่ามันใช่อยู่นะคือไม่ใช่แค่แซงธรรมดาเลยถ้านับเฉพาะภาคอีสานเรียกว่าทิ้งห่างหลายมิติคือพอดูรายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยแม้ว่าจะยังไม่สูงมากแต่นั่นแค่เทียบกับภายในประเทศไทยเองแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านก็ถือว่ายังสูงกว่าอยู่ดีนะทีนี้แม้ว่าจะมีคนมองว่าทางภาคอีสานของไทยจะมีรายได้เฉลี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าภูมิภาคอื่นๆของไทยแต่อย่างไรก็ตามโครงสร้างพื้นฐานของไทยค่อนข้างจะมั่นคงมากกว่าการกระจายงบประมาณลงไปในระดับท้องถิ่นทำได้จริงและคนก็มีความมั่นใจในชีวิตมากกว่าด้วยซ้ำผมไม่ได้พูดเพื่อเปรียบเทียบกับบ้านเกิดตนเองนะแต่ผมก็เห็นว่าในไทยเนี่ยต่อให้ชนบทก็อาจจะล้ำหน้าได้คือมีวิถีความเป็นเมืองไปหมดแล้วขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก่อนที่จะมีความเห็นอื่นๆที่มองต่างนะทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยอยู่นะครับก็บอกว่าผมเห็นด้วยว่าภาคอีสานของไทยเนี่ยล้ำหน้ากว่าหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาจริงแต่ที่น่าสนใจคือระบบท้องถิ่นของไทยที่แข็งแรงมากๆซึ่งเป็นจุดที่ถ้าเราเอามาพัฒนาได้นี่เป็นอะไรที่สุดยอดเลยอันนี้คือก็เป็นมุมมองของเขานะครับเขาบอกว่าในไทยจะมีการแบ่งเป็นเทศบาลอบจอบตอะไรพวกนี้นะครับคือระดับท้องถิ่นที่มีงบประมาณของตัวเองคิดโครงการพัฒนาเมืองได้โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางซึ่งเขาก็มองว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับในมุมของเขานะ เขาบอกว่าต่างจากในกัมพูชานะครับคือการตัดสินใจเรื่องงบประมาณการพัฒนาในระดับท้องถิ่นก็จะไปอยู่ที่พนมเปญแต่พอเป็นของไทยในระดับท้องถิ่นอยู่ไกลเมืองมากๆเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับงบประมาณตรงนั้นแล้วก็เอาไปพัฒนาแยกย่อยออกไปอีกต่างหากซึ่งมันกระจายได้มากจริงๆในแง่ของการพัฒนา ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ฉันเคยไปที่อุบลราชธานี คือตอนตามลูกชายไปทำงานที่นั่น ตกใจมากๆนะที่ตลาดบางแห่งในสะอาดสะอ้านแทบจะไม่มีขยะเลย มีศูนย์อนามัยที่ตรวจโรคได้ฟรีด้วยอันนี้น่าจะหมายถึงอะไรน่าจะหมายถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือเปล่า ตอนอยู่ที่บ้านเกิดคือต้องจ่ายค่าหมอแล้วก็มีค่าใช้จ่ายแม้จะเป็นแค่หวัดธรรมดานี่น่าจะไปเข้าคลินิกแล้วหรือเปล่า ขณะที่ความเห็นของเพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมอยากเห็นว่าอีกมุมของไทยโดยเฉพาะทางภาคอีสานรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกับธรรมชาติมากกว่าที่คิดอยู่นะ อย่างที่ผมไปเจอมาคือจะมีโครงการฟื้นฟูป่าในระดับชุมชนเลย คือจะมีระบบการจัดการขยะรีไซเคิลที่ทำโดยชุมชนเองด้วย ขณะที่เราเนี่ยหันกลับมามองก็ยังรู้สึกว่ายังเผาขยะริมถนนกันอยู่เลยแต่ว่าไทยนี่มีระบบจัดการแยกออกไปในระดับท้องถิ่นเลยคือการรีไซเคิลขยะ ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า สิ่งที่ภาคอีสานของไทยทำได้ดีเนี่ยคือมีแบบรากฐานคือการสร้างสาธารณูปโภคก่อนสร้างคนและธุรกิจก็เลยตามมา ซึ่งต่างจากกัมพูชาที่ในบางเมืองก็ พัฒนานี่ก็จะมีห้างมีโรงแรมมีอะไรเข้ามาโดยที่ถนนไม่ได้มาด้วยคือยังมาไม่ทันแต่ว่าโรงแรมน่ะมีแล้วทำหน้าที่ในพื้นที่นั้นประปาแบบให้มันไหลสะอาดจริงๆคือยังไม่ได้เลยแต่ว่ามีโรงแรมแล้วอะคิดดูแล้วกัน ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าผมเคยไปทำงานอยู่ที่ขอนแก่นนะเงินเดือนที่ได้รับก็ไม่ได้มากอะไรหรอกเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆของไทยแต่ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ คนไทยผมสังเกตนะว่าในจังหวัดนั้นนะอยู่ได้ด้วยค่าครองชีพที่เหมาะสมมีรถเมล์ให้ขึ้นมีคลินิกให้ไปรักษารวมไปถึงสิทธิการรักษา ทุกๆอย่างก็เลยทำให้สามารถอยู่ได้พอกลับบ้านไปผมก็เริ่มเห็นความแตกต่างนะว่าของเราเนี่ยคือไม่ค่อยมีคลินิกในระดับเล็กๆน้อยๆให้เข้าถึงกับคนรายได้น้อยๆซะด้วยซ้ำ ถัดมาจากนี้นะครับก็จะเริ่มเผ็ดมันซะแล้วนะครับเมื่อความเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับก็เริ่มโผล่มา ทีนี้นะครับก็บอกว่าด้วยความที่มีการพูดถึงเวียดนามด้วยนะครับเขาบอกว่าทางภาคอีสานของไทยเนี่ยก็อาจจะเหนือกว่าอยู่ถ้าเทียบกับกัมพูชาหรือแม้แต่ลาวเองแต่ทีนี้ถ้าเป็นเวียดนาม ผมไปอยู่ที่โฮจิมินห์มาหกปีผมกลับไม่คิดอย่างนั้นนะ ภาคอีสานของไทยพัฒนากว่ากัมพูชาจริงในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานบริการสาธารณะแต่ถ้าเทียบกับเวียดนามเข้าไปด้วยเนี่ยผมคิดว่า ภาคอีสานของไทยอาจจะยังตามอยู่หลายด้าน เท่าที่ผมเห็นมาเกี่ยวกับโฮจิมินห์หรือแม้แต่ดานังเองอันนี้ไม่ใช่เมืองหลวงซะด้วยซ้ำแต่เป็นเมืองใหญ่ของเวียดนาม ตอนนี้ใช้คำว่าเป็นเมืองระดับนานาชาติแล้วมีนิคมอุตสาหกรรมต่างชาติเต็มไปหมดเลยเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานระดับโลก แต่เมืองต่างจังหวัดของไทยเนี่ยขอนแก่นหรืออุดรยังไม่ได้เข้าไปถึงจุดนั้น คือถ้าเลือกลงทุนระหว่างภาคอีสานของไทยกับเมืองรองๆของเวียดนาม เมืองรองของเวียดนามนักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเขาเลือกอยู่แล้วนะ เพราะต้นทุนแรงงานก็ต่ำกว่าและเมืองเนี่ยก็ใหญ่โตมาก ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับ ก็ดันเข้ามาเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้ครับ ก็บอกว่า ผมไปเห็นมาที่เวียดนาม คือเมืองรองๆของเวียดนามเน้นอุตสาหกรรมส่งออกแบบเป็นสเกลใหญ่เลย เป็นเครื่องยนต์หลักของประเทศ แต่ว่าภาคอีสานของไทยไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรมขนาดนั้นเมื่อดูจากเมืองหลายๆแห่ง หลายจังหวัดนั้นยังพึ่งพาเกษตรกรรมอยู่เยอะเลย โรงงานมีอยู่บ้างประปราย แต่คือยังไม่ได้เทียบเท่ากับความกระจุกตัวในแบบของนิคมอุตสาหกรรมในเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความเห็นที่เข้ามาโต้แย้งให้ไทย แล้วก็มองว่าภาคอีสานของไทยนะครับ เหนือกว่าก็ยังมีอยู่เหมือนกัน รู้ไหมว่าเหนือกว่าของภาคอีสานยังเป็นเรื่องไหนครับ คือยังเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ไทยพัฒนามาก่อนด้วยนะฮะ ซึ่งก็บอกนะครับว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตบ้างล่ะ โดยความเห็นนี้ครับ ก็บอกว่าผมไม่เถียงนะว่าเวียดนามโตเร็ว โตเร็วจริงๆ คือด้วยความที่เป็นฐานการผลิตระดับโลก แต่ถามหน่อยว่าถ้าเป็นในมุมคุณภาพชีวิต คนเวียดนามทั่วๆไปเนี่ยคือยังไม่ได้สู้ทางภาคอีสานของไทยที่ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอะไรใดๆเลยนะ เท่าที่ผมเห็นคือแรงงานในเวียดนามส่วนใหญ่ยังอยู่ในระบบค่าค่าแรงค่าจ้างที่มันต่ำมากๆ ต้องทำงานล่วงเวลาหนักแถมยังไม่มีหลักประกันสุขภาพแบบที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมีเลย กับกันโอ้ผมพูดสับสนไปมาแล้วเนี่ยพูดเป็นภาคอีสานแล้วกันจะได้สั้นๆนะครับ เขาบอกว่ากับการภาคอีสานของไทยเนี่ย แม้จะไม่ใช่แหล่งอุตสาหกรรมใหญ่นะ แต่ก็เข้าถึงระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า คือเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่นี่เรียกได้ว่าคุณภาพชีวิตของไทยนี่โดดขึ้นมาแบบสูงทิ้งห่างเลยทีเดียว จะไปโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆ อันนี้หมายถึงรพสตนะครับ ในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างน้อยๆก็มีพยาบาลแล้วก็ใช้สิทธิ์การรักษาได้นี่แหละ คือการพัฒนาที่เข้าถึงชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่ดูว่าอุตสาหกรรมมันใหญ่โตแค่ไหน ด้วยความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า คือใครว่าไม่มีโรงงานแล้วจะไม่พัฒนา ผมคิดว่าภาคอีสานของไทยเนี่ยจะมีระบบที่พัฒนาแบบพึ่งตนเองได้มากกว่า คุณจะทำไร่ทำนาทำสวน คุณมีคุณภาพชีวิตมากกว่าคนที่ทำงานโรงงานในเวียดนาม แต่ค่าจ้างค่าแรงเผลอๆยังได้น้อยกว่าภาคเกษตรในประเทศไทยทางภาคอีสานด้วยซ้ำนะ ผมเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่ไปที่ฮานอยแล้วก็กลับไปทางภาคอีสานบ่อยๆ ฮานอยเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามเลยนะ ผมรู้สึกว่าเวียดนามมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่ดูดี แต่ชีวิตคนดูเหนื่อยมากกว่าผู้คนทางภาคอีสานของไทยมากๆ ทางภูมิภาคนั้นของไทยอาจจะไม่ได้รวยแบบสุดๆนะ เมื่อเทียบกับส่วนอื่นของประเทศ แต่เท่าที่ผมเห็นนะคนมีเวลานั่งเล่นใช้ชีวิตไปงานวัดกินข้าวครบสามมื้อไม่ต้องทำงานหนักก็ยังอยู่ได้นั่นคือวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ผมเห็นในประเทศไทย โดยถัดมาจากนั้นนะครับอีกความเห็นก็บอกว่าที่คุณกำลังพูดกันอยู่นี่คือมุมที่เวียดนามอาจจะเหนือกว่าภาคอีสานก็คือการค้าที่เชื่อมโยงไปกับโลกก็คือโลกต้องการให้ผลิตอะไร เมืองต่างจังหวัดของเวียดนามก็อาจจะเป็นแบบนั้นคือตอบโจทย์ แต่สิ่งที่ทางภาคอีสานค่อนข้างจะเหนือกว่าก็คือที่หลายๆคนพูดถึงนั่นแหละก็คือสวัสดิการที่ผู้คนได้รับ ถ้าดูจากดัชนี เอช ดี ไอ ไทยก็ยังนำเวียดนามอยู่นะ แล้วลองคิดดูแล้วกันว่านี่ถ้านับเฉพาะภูมิภาคที่ก็ไม่ใช่ศูนย์กลางของประเทศซะด้วยซ้ำในการพัฒนา แต่ก็ยังเห็นว่าภาคอีสานของไทยยังมีโรงพยาบาลดีๆทุกจังหวัดอย่างที่หลายๆคนพูดถึงทั่วทั้งจังหวัดด้วยซ้ำนะไม่ใช่แค่ทุกจังหวัด มีสนามบินมีมหาวิทยาลัยกระจายเกือบทุกพื้นที่ ในขณะที่คนเวียดนามตามต่างจังหวัดเนี่ยยังต้องอพยพออกนอกพื้นที่ของตัวเองเพื่อไปหาโอกาสอยู่เลย ขณะที่ความเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาครับเขาบอกว่า ผมกลับมองว่าภูมิภาคนี้ของไทยเป็นการพัฒนาแบบช้าแต่ว่ามันมีการพัฒนาอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มี ภาคอีสานของไทยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเป็นพื้นที่ที่ ถ้าเทียบกับส่วนอื่นๆของประเทศก็อาจจะมองว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งหรือว่าหาเงินได้ยากกว่า แต่อย่างไรก็ตามพอหันกลับมามองเทียบกับเราแล้วการมีสนามบินนานาชาติระบบขนส่งมวลชนการเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านอย่างลาวเนี่ยก็เดินทางผ่านสะพานมิตรภาพรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลคุณภาพในทุกจังหวัด ล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าภาคอีสานไม่จำเป็นจะต้องไปมีโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่แบบเวียดนามเลยก็ยังมีพื้นฐานชีวิตที่ดีกว่าได้ ผมกลับมีความรู้สึกนะว่าเวียดนามที่คุณกำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยโตเร็วแต่ว่ามันกระจุก มันกระจุกอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมอย่างที่หลายๆคนพูดถึงนั่นแหละรวมไปถึงเมืองใหญ่แต่อย่างไรก็ตามพอเป็นในส่วนอื่นๆของเวียดนามมันไม่ได้ขนาดนั้นผมไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลยเท่าที่เห็นเกี่ยวกับเวียดนามก็คือมันเกิดจากการที่ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยนโยบายเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติก็เลยทำให้หลายๆส่วนของประเทศกลายเป็นฐานการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าผมกลับคิดว่าการเติบโตของเวียดนามเอามาเปรียบเทียบกับภาคอีสานคงไม่ได้ต้องเอาเทียบกับประเทศไทยทั้งประเทศเลย เพราะว่ามันต้องนับส่วนที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมรวมถึงพื้นที่อุตสาหกรรมของไทยเข้าไปด้วยมันถึงจะสามารถแข่งขันได้หรือว่าเปรียบเทียบได้ก็จะเห็นได้ว่าไทยค่อนข้างจะเหนือกว่าอยู่อยู่ดีเพราะว่าถ้าเอาเฉพาะภาคอีสานมาก็มันก็เป็นก้ำๆกึ่งๆไม่รู้ว่าใครเหนือกว่ากันเพราะมันก็โดดเด่นคนละด้านกันไปเพราะฉะนั้นคุณควรจะเอาภาพรวมของทางประเทศมากกว่าไม่งั้นก็ยกมาแค่ภูมิภาคหนึ่งก็พอแล้วสำหรับเวียดนามแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเทียบไม่ได้ ส่งท้ายกันด้วยเรื่องราวนี้นะครับก็มีการเปรียบเทียบถนนทางภาคอีสานของไทยกับถนนเวียดนามนะครับโดยคนที่เปิดประเด็นมานะครับก็บอกว่าเอาสิ่งที่เห็นชัดด้วยตาและก็แสดงความเห็นกันเลยแล้วกันใครเหนือกว่าในมุมไหนกันบ้างเฉพาะถนนทางภาคอีสานด้วยนะไม่ได้นับทางประเทศของไทย โดยเขาก็เปิดประเด็นมานะครับโดยบอกว่า ภาคอีสานของไทยโดยเฉพาะช่วงสิบปีให้หลัง สิ่งที่ผมเห็นมาคือถนนสายหลักแทบทุกจังหวัดคือได้รับการปรับปรุงเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตที่มีมาตรฐานสูง ทั้งทางหลวงหมายเลขสองก็คือถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเมืองต่างๆรวมไปถึงถนนที่เชื่อมกับจังหวัดเล็กๆน้อยๆทางภาคอีสานคือเชื่อมต่อถึงกันแยกต่างหากจากถนนสายหลักด้วย โดยเขาบอกว่าเส้นทางสู่หมู่บ้านที่ห่างไกลในภาคอีสานยุคนี้บอกได้เลยว่า ฝุ่นแดงแทบจะไม่ปรากฏให้เห็นแล้วคือลดลงในระดับที่เรียกว่าลดลงเยอะมากแทบจะไม่เจอเลยหลายแห่งเชื่อมถึงกันได้ตลอดทั้งปีแต่ทีนี้เวียดนาม เวียดนามสิ่งที่ผมเจอในเมืองใหญ่อย่างโฮจิมินห์ซิตี้ที่ไปอยู่บ่อยครั้งเนี่ย ถนนลาดยางคุณภาพดีมากเลยแล้วก็มีถนนวงแหวนหลายระดับนี่คือโฮจิมินห์ซิตี้ แต่พอออกนอกเขตเมืองไปขึ้นมาทางตอนเหนือหรือว่าตอนกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ย พบว่าถ้าเป็นที่ราบสูงตอนกลางของประเทศถนนยังมีหลายเส้นเลยที่ยังเป็นสองเลนแบบแคบๆบางช่วงยังเป็นลูกรัง เสี่ยงดินถล่มโดยเฉพาะหน้าฝนทีนี้ในชนบทของเวียดนามยังมีความแตกต่างจากภาคอีสานของไทยอยู่เยอะ สิ่งที่เห็นก็คือถนนชนบทของเวียดนามจำนวนมากยังขาดการเชื่อมต่อที่ดีถ้าจะไปเทียบกับภาคอีสานของไทยนะโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาสูงอย่างหาเกียงดักลักทีนี้พอหันมามองความครอบคลุมของถนนแบบจริงๆนะถ้าต่อให้คุณจะนับเฉพาะทางภาคอีสานกัน คุณภาพถนนในชนบทอีสานเรียกได้ว่าของไทยนี่นำหน้าเวียดนามอยู่พอสมควรเลยแต่ทีนี้ความเห็นถัดมาครับ ความเห็นถัดมาพูดถึงความปลอดภัยบนท้องถนนกันบ้างนะฮะ โดยคนนี้ให้ความเห็นนะครับว่า มันจำเป็นจะต้องพูดถึงความปลอดภัยบ้างในประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาอุบัติเหตุสูงนะโดยเฉพาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ชนบทไม่สวมหมวกกันน็อกระบบไฟสองทาง แต่ยังดีที่มีกล้องตรวจจับความเร็วอันนั้นทำให้สามารถจำกัดความเร็วได้บ้างแต่ว่าของเวียดนามด้วยข้อดีที่คนเวียดนามไม่ขับกันเร็วอยู่แล้วกล้องไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่เวียดนามจะมีข้อเสียตรงที่ถนนหลายสายแคบนี่สิ คือวินัยของจราจร ของการจราจรของผู้คนแน่นอนว่าเริ่มดีขึ้นในเขตเมืองอยู่บ้าง ก็จะดีในแง่ของการจำกัดความเร็วซึ่งเวียดนามบังคับใช้กฎหมายเข้มหรือไม่ก็คนก็ทำเองโดยอัตโนมัติแต่ผมรู้สึกว่าทั้งสองประเทศนี้ความปลอดภัยบนถนนน่าจะน้อยกว่ากัมพูชาโอ้โหไม่รู้มาได้ไงนะฮะเขาบอกว่าในไทยเนี่ยถนนดีแต่คนก็ขับรถเร็ว แต่ว่าพอเป็นเวียดนามถนนบางช่วงอาจจะไม่ดีนั่นก็เสี่ยงที่จะมีเหตุเกิดขึ้นกับตัวถนนเอง เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สงสัยถนนกัมพูชาน่าจะปลอดภัยสุดแล้ว <laughs> อันนี้คือความเห็นของคนนี้นะเป็นมุมมองของเขาก็ว่ากันไป วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ รวมไปถึงหลายหัวข้อที่ผมเคยเล่าไปแล้ว ก็สามารถรับชมเพื่อความต่อเนื่องได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ใส่สบายมากๆในช่วงฤดูร้อนแบบที่ผมใส่อยู่ครับ ถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดใส่สบายๆอากาศร้อนๆนะครับ ดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยครับ